ทุกคนเนอะ มาถาม เรื่อง
อ่ะค่ะร้านนี้คือให้ลูกๆดูแลหรือยังไงคะ
เอ่อจริงๆเราเปิดร้านนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อร้านตอนแรกขอขอบอกก่อนว่าชื่อร้านหลานกลมกิ๊กหลานกลมกิ๊กนะฮะเนื่องจากว่าเอ่อเมื่อช่วงเวลาหนึ่งเราก็จะมีร้านอาหารชื่อร้านบ้านกลมกิ๊กนะฮะซึ่งอันนั้นก็เป็นคุณแม่เป็นคนทำอาหารอยู่นะครับเพื่อนว่าเปิดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วตอนนี้เอิร์ธก็โตแล้วลูกชายเขาเป็นคนชอบทำอาหารเหมือนกันเขาก็มาปรึกษาบอกว่าพ่อเอิร์ธจะตั้งชื่อร้านอะไรดีอะไรเงี้ยก็ก็ให้คนจำง่ายก็เอาเอากลมกิ๊กละกันแต่เนื่องจากว่าไม่ใช่ตัวคุณย่าก็เลยใช้ตัวเอิร์ธละกันก็คือหลานหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่มีหลานแล้วเหรอ ยังเขายังไม่แต่งงานนะจ๊ะเขายังไม่แต่งจะแต่งสิ้นปีนี้นะครับมาเพราะนั้นยังยังยังไม่มีหลานนะเพราะนั้นหลานก็คือตัวเขาตัวเอิร์ธครับ
อืมค่ะร้านนี้คือเออคือออกตังค์เองทุกบาทสตางค์หรือคุณพ่อช่วยหรือยังไงบ้างคะ
ก็
คือเป็นเงินของเขาแหละเงินเงินเก็บของเขาเงินเก็บของเขาเนาะเงินเก็บของเขา
เงินเก็บ
พี่กิ๊กไม่ได้ช่วยดีช่วยเหลืออะไรยังไงไหมคะ
จริงเงินเขาก็เงินที่พี่ให้ให้ให้ไว้อะนะพี่ก็จะบอกว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าโอเคพ่อไปลงทุนให้หรืออะไรให้ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เป็นอย่างนั้น
ช่วยยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ช่วยแบบมีที่ปรึกษาแล้วก็เป็นอ่าคนคอยชิมค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้างตั้งแต่แรกๆ คือเขาชอบทำอาหาร แล้วเขาก็เหมือนทำอาหารจีบตั้งแต่แรก ๆ เลย
<laughs>
อ่าเขาก็มีแบบว่าเมนูแรกก็คือที่ที่เอาไปส่งให้ก็คืออ่าข้าวไข่เจียวคุณสุชา
เมนูแรกอะไรเมนูแรก ไข่เจียว
อ่าเอาไปส่งให้ที่ตึกแกรมมี่อ่ะส่ง
อืม
รสชาติเป็นไง
แล้วก็กลับ
หวานไหม
ฮะ
หวานไหม
ก็อร่อยกลมกล่อมค่ะ
ใส่ผงชูรสเยอะไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเมนูนั้นใครอยากจะลองกินก็ลองมาชิมได้นะเพราะว่าเมนูนั้นอยู่ใน อยู่ในเมนูของร้านด้วย
ร้านของร้านด้วย
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับกุ้งอบวุ้นเส้นเลย
ร้านนี้คือเป็นร้านแนวอาหารยังไงอะคะ
แต่มี อ่ะ
เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นทะเลเผาครับเป็นแบบซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มาลองชิมกันได้ครับกุ้งอบวุ้นเส้นที่นี่อร่อยครับ
อืมถ้าถ้าต้องมาทำดูแลเป็นแบบว่าของตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
มีกุ้งเผา
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยกว่าที่คิดเยอะเลยครับแต่สนุกครับสนุกครับก็เหมือนเราได้ คือก่อนหน้านี้เราก็ทำเหมือนรายการทีวีเนาะก็คนละแบบกันเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนได้มาลองสิ่งใหม่ๆก็สนุกดีครับ
อันนี้เอยคือดูแลหมายถึงว่าในครัวอะไรทำ
หมดเลยครับแต่ว่าแต่ว่าก็อย่างข้างนอกก็ผมดูแลด้วยแล้วก็มีพี่สาวดูแลด้วยแล้วก็เปาเขาก็มาคอยเสิร์ฟด้วยบางทีครับแต่ว่าถ้าใน
เมหมดเลย
อืม
ครัวก็เออก็ จะเหมือน ลงลงเออใช่เหมือนแบบคอยคุม overall อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ต้องบอกจริงๆร้านอาหารร้านนี้เนี่ยมันเป็นลูกลูกผมชอบทำอาหารเอิร์ธเนี่ยชอบทำอาหารส่วนเปาวลีเนี่ยเป็นความฝันเขาแต่เด็กแล้วเช่นเดียวกันเขาอยากเป็นเด็กเสิร์ฟ เขาบอกว่า
จริง
จริงๆอันนี้จริง
เขาบอกว่าเอาถามเขาสิเขาบอกเขาอยากเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย
ๆใช่คือมันคือความฝันเล็กๆที่หนูแบบว่าอยากจะทำมาตั้งแต่แบบว่าคือถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากทำอะค่ะเพราะว่าเห็นแบบว่าพี่ๆที่มีอาชีพแบบว่าคอยบริการคอยเสิร์ฟอะไรเงี้ยมันก็น่าสนุกดีแล้วเราเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าถ้าเกิดเราเสิร์ฟเนี่ยเราน่าจะอ่าน่าจะ
สนุก อืม
entertain หรือว่าน่าจะแบบว่าเสิร์ฟได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เลยลงตัวเลยเนาะ
เลยก็อยากอยาก
อืม
ช่วยช่วยกัน
สมัครเป็นคนเสิร์ฟ
ช่วยกัน
เออพี่ก็คิดว่าจริงๆแล้วแล้วมาทานร้านอาหารร้านนี้นะพี่ก็มีความรู้สึกว่าโอเคคืออย่างลูกพี่ก็เป็นคนชอบทำอาหารแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความสุขที่ คนที่ทานของเขาแล้วมีความสุขพี่รู้สึกว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะชอบทำอาหารไปให้เปา
ให้พ่อแม่เป่าบ้าง
จีบจีบผู้หญิงเขาก็จีบผู้หญิงเขาก็ทำอาหารไปให้กินเขาไม่ได้ซื้อดอกไม้ทำอาหารว่าแปลกพี่ก็รู้สึกแปลกนะแบบไปคบกับ เปาไปหาพ่อหาแม่เขาก็จะไปทำอาหารให้ ไปเที่ยวสุพรรณเขาก็ไปจับปลาแล้วก็มาทำอะไรไม่รู้อะของเขาอะเห็นใช่ไหม
ตอน อ่าใช่ตอน
เออ
ใช่ไหม
นี้ตอนนี้ก็อ่าตอนแรกก็ใส่ถุงแบบว่าใส่อะไรอะใส่ถุงไปให้ตอนนี้ยกเตาไปที่บ้านแล้ว <laughs> ยกเตาไปปิ้งย่าง
เออเป่าไปไปปิ้งย่าง ล่าสุดก็คอหมูย่างนะ
คอหมูย่าง
ซึ่งจริงๆพี่คิดว่าร้านนี้มันเป็นร้านของความสุขนะพี่คิดว่ามันเป็นร้านของความสุขเพราะฉะนั้นก็คิดว่าทุกคนมาทานก็คงจะได้รับความสุข นอกจากความสุขของอาหารแล้วก็บรรยากาศที่เป็นความสุขที่แบบว่าทุกคนได้ได้ทำงาน
อืม
ตรงนี้ให้ทุกคน
ค่ะร้านนี้เหมือนสร้างหลักปักฐานเพื่ออนาคตด้วยเลยใช่ไหมคะ
นะ
ก็ใช่เนาะก็จริงๆแล้วก็
อืมเขาแนวนั้นพี่คิดว่า
ก็เหมือนอยากเป็นแบบอยากมีธุรกิจเอ่อธุรกิจที่แบบว่าร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
ร่วมกัน
อืม ก็ อยากให้มันมั่นคง
มันก็
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมค่ะปลายปีนี้เลยใช่ไหมคะชัวร์ชัวร์แต่
ฮะ
ใช่ใช่ใช่วันที่เอ่อแต่งที่สุพรรณวันที่สอง
ชัวร์ชัวร์ครับชัวร์ครับ
สองพฤศจิกายน
พฤศจิกานะพฤศจิกาพฤศจิกาพยนะจ๊ะไม่ใช่พคพยพฤศจิกายนนะจ๊ะแล้วก็เนี่ยอาจจะต้องมาเข้าโบสถ์อีกทีหนึ่งนะครับวันที่เก้าที่ที่โบสถ์อสสัมอืมโบสถ์อสสัมนะครับ
ค่ะที่ เก้า
อืมค่ะแล้วฉลองหรือยังไง
ก็ ก็ฉลองคงไม่มีการฉลองเท่าไหร่นะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอืมเราฉลองกันมาตลอดเวลาแล้ว
อืม
ก็น่าจะแค่เข้าโบสถ์อย่างเดียวแล้วก็
ฉลองทุกวัน
เข้าโบสถ์อ่ะพี่ว่าเข้าโบสถ์
มากินเลี้ยงกันภายในครอบครัวเลยครับ
เลี้ยงขอบคุณ
อ่าทำนองนั้นทำนองนั้น
เป็นไหมคะเปาแบบว่า
จ้ะ
จะได้เป็นเจ้าสาว
ตื่นเต้นกับร้านก่อน <laughs> ว่าจะเป็นยังไงก็
เออ
คือที่จริงเราก็มีอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีการไปวางแผนบ้างแล้วค่ะเรื่องลองชุดแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบว่าอ่าไปดูที่ที่ที่สุพรรณเนี้ยว่าจะจะทำยังไงจะออกแบบเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะในการแบบว่าทำทำกินเลี้ยงงานแต่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแนวแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ่าของเขาของเขา
สไตล์สไตล์เราอะไรเงี้ยสนุกสนานค่ะ
ของเขา สนุกสนาน
อืม
เอาเป็นว่างานสนุกคืองานที่สุพรรณ
ค่ะ
ออกไทยๆมีโหมีอะไรใดๆเนี่ยนะแต่ว่างานที่ที่ในโบสถ์มันก็อย่างว่าในโบสถ์เนี่ยนะ
ค่ะ
จะไปโหไม่ได้นะ เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าเอองานงานที่กรุงเทพก็อาจจะเป็นเฉพาะในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่อาจจะไม่บันเทิงมากเท่าไหร่
ค่ะ เดี๋ยวชวนพี่ๆไปสุพรรณด้วย
อ่าไปสุพรรณถ้าไปสุพรรณพี่คิดว่าสนุกใครพี่เหรอ
ว่า ว่าที่ลูกสะใภ้
คือพี่พี่บอกว่าจริงๆมันพี่รู้สึกดีนะที่แบบเขาเริ่มต้นด้วยกันนะคนเราเนี่ยจะใช้ชีวิตร่วมกันมันไม่ใช่แค่รักกันมันต้องเคยลำบากด้วยกันมีแก้ปัญหาด้วยกันปรึกษากันเพราะเพราะว่าร้านนี้พี่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรใดๆเลยพี่ไม่ได้มาสนใจเขาจัดการของเขาแล้วก็ไปปรึกษากันว่าเอาเมนูอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมาถามเราบ้างเล็กน้อยว่ายังไงอะไรเงี้ยนะแต่พี่ก็พี่รู้สึกดีที่แบบถ้าเกิดเขาจะใช้ชีวิตคู่กันควรจะมีประวัติศาสตร์ร่วมกันพี่คิดว่าสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน
ว่าที่
อันนี้จะดี
ว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เขาเป็นคนนิสัยดีนะพี่ชอบว่าคือ คือไอ้เรื่องสวยเป็นเป็นธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมสำหรับเปาแต่พี่พี่ว่าสิ่งที่พี่ประทับใจเปาวลีคือ เขาเป็นเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนนิสัยดีใจดีพี่บอกว่าคนเราถ้าได้ภรรยาคู่ครองที่ใจดีชีวิตจะดีครอบครัวจะดี พี่พี่รู้สึกอย่างนั้นนะเหมือนเมียพี่อ่ะเมียพี่ดี ไอพี่นี่ดี <laughs> พี่ก็ดีใจกับเอิร์ธนะที่แบบเลือกผู้หญิงได้ไม่ผิดเนาะพี่คิดว่า
อยากมีหลานเลยไหมครับ
พี่อยากสิ
อยากมีตั้งนานแล้ว
พี่อยากเลยแหละพี่อยากมีนานมากแล้วพี่บอกแต่งเถอะพอแล้วเป็นแฟนกันเยอะแล้วรู้จักกันกันไม่รู้จะยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือพูดจริงๆว่าอยากมี
นี่พูดจริงใช่พี่อยากมีหลานพี่อยากมีหลานนานมากแล้ว
อยากเลี้ยงหลานแล้ว
พูดมา
ใช่อยาก
สามสี่ปีแล้วนะ
ใช่ขนาดนี้พี่อุ้มลูกชาวบ้านมันไม่รู้อะไรแล้วบอกเฮ้ยพ่ออยากมีหลานแล้วนะอยากให้แต่งงานอันเนี้ย
อืม
แต่ว่าเปาลีเขาก็ยังทำงานอยู่ไงเอิร์ธก็ยังแบบเอิร์ธยังไม่มั่นคงเลยอะไรเงี้ยเอิร์ธยังแบบยังแบบเพิ่งทำงานได้ไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าถามพี่พี่ดีใจนะเขาแต่งงานพี่อยากมีหลานพี่อยากมีหลาน
มีเลยไหมคะ
ฮะ
มีเลยไหมคะ
อ่าเดี๋ยว
ก็คงไม่ได้คุมเนาะ
ไม่ได้คุมไม่คุมไม่คุม
แต่ว่า
ไม่คุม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 
ดีดีดีชอบชอบ
ไม่อันนี้คือหมายถึงหลังแต่งสิตอนนี้
พี่ อ่า คือนี้กฎคือกฎกติกาพี่บอกว่าชีวิตคนต้องมีกฎกติกาพี่บอกว่าพี่บอกว่าพูดทั้งกับทั้งเอิร์ธนะพี่พูดกับเอิร์ธเป็นส่วนใหญ่บอกว่าคนเราถ้าจะเลือกเขาเป็นภรรยาแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ได้อะไร
อืม
สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องให้เกียรติ
อืม
ต้องให้เกียรติเขานะอย่าไปทำอะไรนะ รอวันแต่งงานเราต้องแต่งงานกันก่อน
อืม
ถึงจะนู่นนี่นั่นได้หอมแก้มกันอะไรเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเออแค่นั้น
เอิร์ธเองก็อยาก
ก็
อยากเลยแหละ ปังเลย เปาโอเคไหมคือโอเคเรื่องอะไร
มีมีเลยไหมจะมีเลยไหมหรือว่ายังไงหรือต้องทำงาน
หลังแต่งใช่ไหม
ก็หลังหลังแต่งค่ะก็รอให้ให้เคลียร์งานแล้วก็ให้ให้ให้มันคงที่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราพร้อมเต็มที่ค่ะ
เปาเปาโอเคไหม อ่า
แต่จริงๆก็ตอนนี้ก็ไม่ยังแบบไม่ได้คิดอะไรนะเพราะเหมือน่แบบมันก็
แต่ก็ ใช
ปล่อยตามธรรมชาติน่ะ
มีอย่างอื่น
ค่ะให้ให้เป็นธรรมชาติ
พี่ว่า
ค่ะแต่แต่งงานแล้วคือก็ยังทำงานปกติใช่ไหมคะเปา
ก็ยังทำงานรับงานปกติค่ะแต่ก็
เออมันไม่ใช่ญี่ปุ่นจะแต่งเขาต้องเลิกแต่งก็ทำงานได้
<laughs> ทำงานค่ะแล้วก็คือคือเมื่อเราพร้อมแล้วก็อ่าก็คือแบบว่าก็คงปล่อยให้เป็นธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติเนาะลูกโอเค
ค่ะพอ
เขินพ่อเข้าใจ
<laughs> พออยากมีพออยากมี
พ่อเข้าใจว่าหนูเขิน
<laughs>
อ่ะให้ฝากร้านหน่อยครับ เออ
ครับ
อ้าวเปาเปาดีกว่าเปาเปาเปาฝากร้านมาลูก
เอาเปาดีกว่า
ค่ะก็ฝากร้านหลานกลมกิ๊กด้วยนะคะ อยู่สุคนธสวัสดิ์นะคะ ติดกับโรงเรียนอนุบาลโชคชัยคุกเดียวนะคะ แล้วก็อ่าอยากฝากร้านที่เป็นเขาเรียกว่าเราทำร่วมกันนะคะ ระหว่างเปากับเอิร์ธแล้วก็ครอบครัวกลมกิ๊กนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาทานอาหารกัน
อืม
ในส่วนของร้านก็มีอ่ากุโรตีชาชักด้านหน้านะคะ แล้วก็มีอ่าซีฟู้ดนะคะ เป็นอ่า signature ก็คือกุ้ง
อบวุ้นเส้น
อบวุ้นเส้นนะคะไงก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
อ่าสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบกินกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วกินกุ้งไม่ได้แพ้กุ้ง
อ่า
นะอันนี้เหตุผลที่การเราทำเนี่ยเพราะว่าเอิร์ธเนี่ยเขาเป็นคนแพ้กุ้ง
<laughs> เจ้าของ
แล้วก็ไปกินกุ้งอบวุ้นเส้นแต่แบบ
ไม่ได้
แบบไม่ใส่กุ้งมันไม่ทำให้ก็เลยมางั้นกูทำเองก็ได้วะ
เองเลย
เรามีครับเห็ดอบวุ้นเส้น
<laughs> เพราะฉะนั้นที่นี่ที่นี่เราจะมีอบวุ้นเส้นที่รสชาติเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นเลยแต่ใช้เห็ดแทน
อ่า
อ่ารับรองเราจะได้คนแพ้กุ้งจะได้เอ๊ะกูกินอบวุ้นเส้นเหมือนคนอื่นแล้วนะ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่เอิร์ธเอิร์ธที่ทนเดอะเอิร์ธนี่แหละ
ค่ะ
นะจ๊ะขอบคุณค่ะ